สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆ ของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เขมรจะรวมอาเซียนเป็นสหภาพกัมพูชา เขมรเสนอรวมอาเซียนเป็นประเทศเดียว และให้พนมเปญเป็นเมืองหลวง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่า โถ คนอื่นเขารับประทานข้าว ทานสเต็ก ซดไวน์ ไอ้พวกแดก ขี้ กินงู เพิ่งจะมีเสื้อผ้าใส่ อยู่น่ะ เพิ่งสะเอะ มาสารแหน่ เอาภาพความฝันในเวลานอน ในเล้ามาขยายความ เป็นคุ้งเป็นแคว ทิ้งกระป๋องขอทานในมือเหอะ แล้วหัดแดกข้าวให้เป็นก่อน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ใครอยากจะรวมกับเขมรบ้าง ยกมือขึ้น ล้าหลัง ไร้ราก ประชาชนถูกทิ้งไว้ข้างหลัง อยู่กับอดีต พัฒนาช้าสุดในอาเซียน ประชาชนถูกดองทางปัญญา มีผู้นำปัญญาอ่อน ถามสิงคโปร์ยัง ระวังจะถูกสิงคโปร์ไล่ออกจากอาเซียนเป็นรอบที่2เด้อ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไปรวมที่อื่นไป ไทยไม่เกี่ยว ไปไกลๆ คิดอะไรเองไม่เป็นเลย แล้วบอกเป็นต้นตำรับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าตายละ ภาษากลางต้องใช้ภาษาเขมรสินะ ต้องไปลงคอร์สเรียนก่อนละ เดี๋ยวเขารวมประเทศจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า พนมเปญเป็นเมืองที่เจริญในทุกๆด้าน ทุกย่างก้าวของอาเซียนนี่คืออันดับหนึ่ง ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า รีบนำกองกำลังอันเกรียงไกรบุกยึดอาเซียนเลยนะเขมรจะได้รวมแผ่นดินสักที ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า DNA แค่ชนชั้นทาสแต่คิดการใหญ่ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเสนอไล่เขมรออกจากอาเซียนง่ายกว่า เจริญเร็วกว่า ด้วยนะมีตัวถ่วงหาเรื่องให้เพื่อนบ้านบ่อยๆเก็บไว้ทำไม ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเมากาวฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าสันดานทาสเขมรขอทานไม่เคยมีเคยได้เลยอยากได้อยากมี ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าดมกาวทั้งประเทศดาวยังดึงได้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อยู่ในระดับต่ำสุดแต่ทำตัวเหมือนยิ่งใหญ่แผ่นดินเวียดนามจะยึดไปหมดแล้วฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า นอกจากมันจะเมากาวยังเผือกเมาซีอิ๊วอีกหรือไงขว้างหินถามทางเปลี่ยนเป็นขว้างหินใส่วุ้นเส้นดีกว่าไหม ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า สิงคโปร์ อินโด มาเล บรูไน ฟิลิปปินส์ รีบเอาทีนเคลียร์ เวียดนามถาม สภาพที่ดินยังโดนกูยึด เผือกจะมาเป็นผู้นำ ส่วนอีเสียมนั้นเงียบ กลัวกระทบความสัมพันธ์ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ นักลงทุนญี่ปุ่นไม่ทิ้งไทย ปักหมุดผลิต EV มองพลังงานสะอาด ญี่ปุ่น นักลงทุนเบอร์หนึ่ง วีลิสฉายภาพว่าเมืองนาโกย่ามีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศญี่ปุ่น เป็นศูนย์กลางของการคมนาคมขนส่งทางน้ำ ทางอากาศ และทางราง โดยเฉพาะท่าเรือที่มีมูลค่าส่งออกสูงสุดในประเทศ อีกทั้งยังมีอุตสาหกรรมหลักด้านการผลิต อาทิเช่น รถยนต์ เครื่องจักรอุตสาหกรรม เครื่องยนต์อากาศยาน วิศวกรรมหุ่นยนต์ และยังเป็นที่ตั้งของบริษัทยานยนต์สัญชาติญี่ปุ่น อาทิเช่น ซูซูกิ โตโยต้า และฮอนด้ามอเตอร์ โดยปัจจุบันนั้นนักลงทุนญี่ปุ่นยังคงเป็นอันดับหนึ่งของการลงทุนในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม มีจำนวน 1,951 ราย มูลค่าการลงทุนรวมตั้งแต่มีการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรม มูลค่า 3 ล้านล้านบาท คิดเป็น 25% จากการลงทุนรวมทั้งหมด 12 ล้านล้านบาท มีนักลงทุนญี่ปุ่นที่ลงทุนในประเทศไทยเป็นสัดส่วนของธุรกิจทั้งหมด 11% ซึ่งตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่พิเศษ ภาคตะวันออกหรือ EEC ส่วนประเภทกลุ่มอุตสาหกรรมหลักก็คือ 1. ยานยนต์และการขนส่ง 2. เหล็ก และผลิตภัณฑ์โลหะ 3. เครื่องยนต์ เครื่องจักร และอะไหล่ 4. ยางพลาสติก และหนังเทียม และ 5. เครื่องใช้ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องมือวิทยาศาสตร์ ปิดดีลนาโกย่า 3.7 พันล้าน การโรดโชว์ที่เมืองนาโกย่าครั้งนี้ ผู้พัฒนานิคมอุตสาหกรรมจาก 10 นิคมอุตสาหกรรมที่ร่วมคณะประกอบด้วย บริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทนิคมอุตสาหกรรมเอเชียจำกัดมหาชน บริษัท WHA Industrial Development จำกัด บริษัท VNS Property จำกัด บริษัทสวนอุตสาหกรรมโรจนะจำกัดมหาชน บริษัท S Industrial Estate จำกัด บริษัทเอเชียคลีนอินดัสเทรียลเอสเตทจำกัด บริษัทอุบลราชธานีดีเวล็อปเมนต์จำกัด บริษัท SDX จำกัดมหาชน และบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน ได้สัมมนาส่งเสริมการลงทุน เพื่อนำเสนอข้อมูลปัจจุบัน ไทยมีศักยภาพและความพร้อม รองรับการลงทุนทั้งในด้านของโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ EEC ความพร้อมของนิคมอุตสาหกรรมใน EEC และพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษชายแดนหรือ SEZ ซึ่งผลจากการจัดกิจกรรมได้รับการตอบรับที่ดีจากนักลงทุนญี่ปุ่น มีการลงทุนที่สนใจทั้งกลุ่มอุตสาหกรรมเหล็ก กลุ่มอุตสาหกรรมพลังงานทดแทน หรือพลังงานสะอาด กลุ่มอุตสาหกรรมผลิตแบตเตอรี่ ชิ้นส่วนยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV สนใจขยายฐานการผลิตไปที่เมืองไทย คาดว่าจะสามารถดึงดูดการลงทุนมูลค่ากว่า 3,700 ล้านบาท มียอดการเช่าขายในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรม 200 ไร่ สิ่งที่นักลงทุนต้องการตัดสินใจอย่างมากก็คือ เรื่องของการเมือง ซึ่งจากการพูดคุยกันกับนางปรางทิพย์ กาญจนะหัตถกิจ อัครราชทูต ณ กรุงโตเกียว ส่วนใหญ่นักลงทุนเขาจะถามถึงเรื่องของการเมือง จะเป็นอย่างไรต่อไป ซึ่งเป็นนักลงทุนที่มีฐานผลิตในประเทศไทย ความคืบหน้า เร่งชงรัฐบาลใหม่เคาะแพ็กเกจ EV 3.5 ดีเดย์ 1 มกราคม 2567 ตอกย้ำไทยฮับอาเซียน นายณัฐพล รังสิตพล ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ในฐานะกรรมการและเลขานุการร่วมคณะกรรมการนโยบาย ยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติหรือบอร์ด EV เปิดเผยภายหลังการลงนามความร่วมมือ MOU ยกระดับผู้ประกอบการยานยนต์มุ่งสู่เทคโนโลยีสมัยใหม่ ระหว่างสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริม วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือสกสว หน่วยบริหาร และจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ องค์การมหาชน สนช สถาบันยานยนต์ หรือ สยย และสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าแห่งประเทศไทยหรือ EVAT ว่าเมื่อการจัดตั้งรัฐบาลใหม่เรียบร้อย บอร์ด EV จะรอความชัดเจนจากรัฐบาลใหม่ว่าจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างบอร์ดหรือไม่ หากคงโครงสร้างเดิมจะเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติ มาตรการ EV 3.5 ซึ่งที่กำหนดทั้งการให้ส่วนลดราคารถยนต์ EV นำเข้า การกำหนดให้ค่ายรถตั้งโรงงาน EV ในไทย ตลอดจนการให้สิทธิประโยชน์ การกระตุ้น การลงทุน ตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ EV โดยมาตรการใหม่นี้จะครอบคลุมและเพิ่มเติมจากมาตรการ EV 3.0 ในปัจจุบันที่เน้นการให้ส่วนลด EV นำเข้า และการกำหนดให้ตั้งโรงงานผลิต EV เท่านั้น ซึ่งมาตรการจะหมดอายุสิ้นปีนี้ นายณัฐพลกล่าวอีกว่า แนวทางการส่งเสริมดังกล่าวนั้นเพื่อผลักดันประเทศไทย เป็นศูนย์กลางการผลิต EV แห่งภูมิภาคจากเป้าหมายการผลิต EV 30% ภายในปี คศ 2030 หรือ พศ 2573 บวกกับเทรนด์โลกปัจจุบัน อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าของไทยจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนแปลงด้วยการใช้ความเข้มแข็งที่มีอยู่ต่อยอดสิ่งใหม่ ล่าสุดนั้น ภาครัฐและเอกชนจึงเดินหน้าด้านการทำวิจัยและพัฒนาในอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทย สร้างความร่วมมือระหว่างผู้ประกอบการและนักวิจัยอย่างใกล้ชิด เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการร่วมมือพัฒนาและต่อยอดเทคโนโลยี อุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยในอนาคต กรณีประเทศในภูมิภาคอาเซียนประกาศตัวเป็นฮับ EV เช่นเดียวกันกับประเทศไทย เรื่องนี้ไม่แปลกเพราะมีการประกาศมาตลอด ซึ่งไทยนั้นทราบดีและพยายามออกมาตรการการกระตุ้นการลงทุน ทั้งการออกแพ็กเกจ EV 3.0 ผ่านการเป็นส่วนลดให้กับผู้ซื้อสูงสุด 1.5 แสนบาทต่อคัน ซึ่งค่ายรถยนต์ต้องผลิตชดเชยตามจำนวนที่นำเข้า นอกจากนี้ยังมีมาตรการส่งเสริมการลงทุนรถยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วน การออกมาตรการยานยนต์ไฟฟ้าและชิ้นส่วน ตั้งศูนย์ทดสอบยานยนต์และยางล้อแห่งชาติ การลดภาษีจดทะเบียนประจำปี การติดตั้งสถานีประจุไฟฟ้าในที่สาธารณะ นายณัฐพลกล่าว รายงานข่าวแจ้งว่าเบื้องต้นมาตรการ EV 3.5 รัฐจะอุดหนุนผ่านส่วนลดยานยนต์ EV นำเข้าประมาณ 100,000 บาทต่อคัน และกำหนดให้ค่ายรถยนต์ต้องตั้งโรงงาน EV ในประเทศไทยประมาณ 2-3 เท่า จากจำนวนที่นำเข้า ภาพรวมสิทธิประโยชน์จะน้อยกว่ามาตรการ EV 3.0 เพื่อเป็นธรรมกับผู้ผลิตที่ร่วมมาตรการก่อน และเน้นจูงใจค่ายรถที่ยังไม่ร่วมมาตรการ EV 3.0 อาทิเช่น ค่ายยุโรป คาดว่าจะได้รับความสนใจ เพราะปัจจุบันนั้นตลาด EV ในประเทศเติบโตสูงมากหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน โดยในปีนี้คาดว่ายอด EV จดทะเบียนป้ายแดงจะสูงถึง 600,000 คัน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคืบหน้าและความโชคดีของประเทศไทย ในการจะเป็นฮับในอนาคตนะครับ ซึ่งจะเปิดโอกาสให้กับหลายๆส่วนนะครับ ได้เดินธุรกิจกัน หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันครับ